แอบมองอยู่อย่างนี้ก็ดีเท่าไร ไม่ต้องคิดอะไรมากมายถ้าบอกรักอาจเสียเธอไป ก็ได้ เก็บไว้อาจได้รักนานก็พูดไป แค่ได้ใกล้กับเธอก็พอ อย่าไปขออะไรให้เสี่ยง ว่าไม่รักเธอแต่คือฉัน ไม่กล้าจะบอกไป
เออผมเข้าตา
ว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป
ไม่หาย
ก็ไม่พูดดีกว่า
ไม่เลย
โปรดเธอบอกมา ว่าไม่ได้คิดอะไร ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิมก็
เหมือนเดิม
ไม่พูดดีกว่า แอบรักแบบนี้ มันก็ดีกว่า บอกแล้วเสียใจ
ว้าวสุดยอด ขอบคุณมิสแก
ไม่พี่คือแต่
สายสามขอบคุณค่ะ
<laughs>
พี่บอสหนูจะบอกเหตุผลที่หนูเขินให้ฟัง
ครับ อืมได้ครับ
แบบพี่บอสมีอย่างหนึ่งที่นักร้องคนอื่นเขาไม่มี
อืม
ไม่ใช่พูดไม่ได้เล่นมุกนะคือเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วเนื้อเพลงอ่ะมันส่งถึงคนฟังอ่ะชัด
มือกีตาร์ โอ้ยขอบคุณครับ
เหมือนกับว่าส่งอารมณ์มาถึง เหมือนแบบเหมือนคุยกับคนฟังอ่ะ
โอ้ยขอบคุณ อืมอืมอืม
ใช่แต่บางคนร้องเพลงมันเหมือนร้องเพลงเฉยๆใช่ไหมแต่พี่เหมือนพี่พูดให้ฟังอ่ะ
อืม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ใช่อันนี้พูดจริงพูดจริงมันก็เลยทำให้คนฟังอ่ะรู้สึกแบบเอ้ยเพราะว่ามันถึงไงมันทัชไง
เออเลย อืม อืมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
เออ ใช่ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรที่ยิ้มเพราะ ที่ยิ้มเพราะว่าบางทีคือแบบเราฟังอยู่แล้วเม้นต์มันก็ตลกอ่ะแล้วมันแบบเขาก็พูดมาหวานๆแต่มันคือเนื้อเพลงเข้าใจว่าแล้วเม้นต์มันก็แบบอยากเขินอย่างเงี้ยมันก็เลยงงไงมันก็เลย
<laughs> อ๋อ
เธอชอบเขาเธอเราจะมาเจอเขาแค่อย่างนี้สองครั้งเราจะมาชอบกันไม่ได้นะเธอ บ้า นั่นแหละ ช่างมันเถอะ ไป
กินข้าวหรือยังแล้วกินข้าวหรือยังครับ
โอ้ เออว่ะลืมกินค่ะ
อ้าวมาได้เลย
เออแต่เป็นอย่างเงี้ยชอบลืมกินข้าว
อืม ต้องกินข้าวตัวนะครับถ้าปวดท้อง จะปวดนานมากเพราะฉะนั้นต้องกินข้าว
บอกเคยปวดท้องเลยค่ะตั้งแต่ที่มาไล่ไม่ได้กินข้าวเลยก็ไม่ปวดเลยลืม
เดี๋ยวจะปวดสักวันหนึ่งไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องกินข้าวเข้าใจไหมครับต้องกินข้าวด้วย
ทำเป็นสอนเดี๋ยว ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ จริงหนูเป็นเด็กปากแซ่บนะจริง
จริงเหรอ
ๆอืม
ไม่น่านะเอาจริงๆบอลรู้สึกว่า ไม่น่าไม่น่า
พี่บอลเพิ่งเห็นหน้าเว้ยเอาจริง
หรอมีคนมาเล่าให้ฟังอยู่ว่าเออน้องเขาอย่างนู้นอย่างนี้
อืม ไม่อย่าไปฟังเขามากมันไม่จริง
<laughs>
เป็นคือเป็นแบบเนี้ยกับพี่ครั้งแรก
หรอ
เพราะว่าตั้งตัวไม่ทัน
อุ้ยเอ้ยมีหมวกต้องไงนะ
ทำให้ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ ไม่ปกติไม่ได้เป็นอย่างนี้ปกติแบบว่าโอ้แบบไม่ได้เขินคนแต่ว่าพอแบบเป็นคนไทยด้วยกันนะเขินไม่รู้ทำไม
อ๋อ อ๋อน้องมาน้องมาลีอ๋อโอเคครับ
ใช่ชื่อไทยหนูชื่อมะลิ
ถ้าวันนี้บอสบอกทุกคนว่าเอ้ยเรียกน้องมะลิน่ารักกว่าเยอะเลย ก็จะเรียกว่าน้องมะลิแทน ได้ไหมครับ
ได้ อนุญาตแค่พี่บอลนะ คนอื่นห้ามเรียก
มะลิเรียบ
ถ้าคนอื่นเรียกด่า
<laughs>
น้องมะลิ
อุ้ยอุ้ยทุเรียนเพิ่งรู้ว่ามีทุเรียนด้วยทุเรียนมีท่าปะ มีท่าทุเรียนไหม
ทุเรียนเขาชอบทำอย่างนี้ดูนะเวลาสมมติเรา PK แล้วเราเจอต่างชาติใช่ไหมเออเราก็จะคิดว่า
อืม
you like ทุเรียน you ไม่ like หรอกมันเหม็นแล้วก็อ่ะทุเรียนยอดไปเอาไปอย่างเงี้ยเหมือนแกล้งเขา
อ๋อ
แต่บางคนก็แบบว่าโอ๊ยทุเรียนหอมจังเออเราเจอเขาเจอ
อื
ใช่
ม
เราอาการมันออกขอร้องเลิกตีโพยตีพาย จริงๆ เดี๋ยวถ้าชอบเดี๋ยวจีบเองจบ อืม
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 ชอบเดี๋ยวจีบเองไม่ต่อแล้ว เธอจะไปหายาดมใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้ไปหาใครครับผมไม่ได้ไปหาใคร
อ้าวทำไมพี่ยาดมไม่อยู่เหรอ
บะฮู้เหมือนกันครับบะฮู้
อ้าวทำไมบอกฮู้ล่ะ
<laughs> บะฮู้ครับ
หวานใจเธออะบอกฮู้วะ
ขอบคุณพี่จีบีนะครับ
หยอดเขาไว้เต็มที่เลยอะบอกฮู้ได้ไงอะ
ขอบคุณพี่ นะครับขอบคุณเกมเกมนะครับ ขอบคุณพี่แนนนะครับ
โอ้ ย
พี่
เนี่ยอ๋อ 136 136เวิลขอบคุณนะคะอาริซาเออขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณพี่พี่จริง พี่เลวินนะครับ
พี่หมูขอบคุณค่ะชีวาขอบคุณค่ะดีขอบคุณค่ะน้ำฟองขอบคุณค่ะวาลินขอบคุณค่ะดิวขอบคุณค่ะนัสทวีงามแท้ขอบคุณค่ะอ้อนไม่กินผักขอบคุณค่ะ
ว่ากลับมาจากนั้นอ๋อกลับมาเมินแล้วครับผมกลับมาเมินแล้ว
จะอีกตาบอ
เขาบอกไป PK สองสอง
อาจะไปกับไผอยากเล่นกับไผ
บอฮู้เลยครับ
บอฮู้
วันนี้อิ่มไหมอิ่มมากวันนี้อิ่มมาก
อิ่มมาก
อิ่มมาก
ดี